ได้ยินไหมคะ
ได้ยินครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัยไลฟ์ครับสุทธิชัย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
live วันนี้ข่าวที่ช็อกคนทั้งประเทศก็คือการจากไปอย่างกระทันหันของดรสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ อดีตเลขาธิการอาเซียนนะครับ คุณพลอยครับ
ค่ะ
คุณพลอยขณะนี้อยู่ในสายกับผม คุณพลอยเป็นผู้ช่วยเป็นเลขาของคุณดรสุรินทร์พิศสุวรรณและก็ได้รับทราบถึงชีวิตการทำงานของคุณสุรินทร์โดยเฉพาะช่วงเหตุการณ์วันนี้แหละครับเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
สวัสดีครับคุณพลอยครับ
สวัสดีค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ ลองเล่าให้ฟังว่าช่วงชั่วโมงสุดท้ายก่อนที่จะล้มลงเนี่ยดรสุรินทร์ทำอะไรอยู่ครับ
คือต้องต้องต้องกลับเรียนก่อนเลยว่าตอนนี้มีหลายกระแสข่าวมากเลยนะคะว่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านก็
ใช่ ครับ
ต้องขอนำเรียนก่อนเลยว่าพลอยก็พบกับท่านวันนี้นะคะก็คือตามปกติก็คือการบรีฟงาน
ครับ ครับ
กับท่าน แล้วก็เมื่อช่วงเช้าเองท่านก็ยังให้สัมภาษณ์
ครับ
ไปกับสองสื่อนะคะ
ครับ
ก็ยังทำงานตลอดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็คือแยกกันตอนช่วงเที่ยงพลอยกับเลขาท่านอีกคนนึงเนี่ยออกมาทานข้าวเที่ยงกันนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
ท่านก็ขอตัวพักผ่อนนิดนึงก่อนที่จะ
อืม
ไปงานช่วงบ่ายอะค่ะ
ครับการ
ค่ะ
ครับงานช่วงบ่ายมีท่านจะไปเปิดงานฮาลาลใช่ไหมครับ
เรา ถูกต้องค่ะที่ไบเทคอะค่ะถ้าตามกำหนดการเลยนะคะ
ครับอืม อ่าครับอืมพอตอนเที่ยงเกิดอะไรขึ้นครับ
ค่ะ ตอนเที่ยงก็คือท่านแค่รู้สึกว่าเอ่อท่านก็ขึ้นไปทานข้าวกับภรรยาท่านนะคะแล้วก็เอ่อเหมือนรู้สึกว่าหายใจไม่ออกแล้วก็รู้สึกแน่นหน้าอกอะค่ะแล้วก็ท่านก็หมดสติไปใช่ค่ะ
ครับ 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 อืมครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหันเลย แต่ว่าทราบมาว่ามีบางข่าวบอกว่าท่านไปออกกำลังกาย
มากเลย
แล้วก็
ใช่
อะไรคือคือไม่ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงเลยนะคะ ก็คือว่าท่านยังทำงานจนถึงวินาทีสุดท้าย ก็ยัง
อืม
คุยงานเตรียมงานกันล่วงหน้าไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ
อ๋อครับท่านเอ่อที่ที่ทำงานนั่นคือประชุมกันอยู่ที่ทำงานและบ้านท่านที่ทานข้าวกับภรรยาตอนเที่ยงนี้ก็คืออยู่ที่เดียวกันเลยครับ
ก็คือท่านท่านเอ่อถ้าเกิดหลายคนทราบท่านจะมีเอ่ออพาร์ตเมนต์ของภรรยาท่านอยู่ที่หัวหมากอะค่ะก็คือ
ครับ
brief งานกันที่นั่น
อ๋อครับอืมแล้วปกติก็จะประชุมทำทำงานกันที่นั่น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมครับเมื่อวานนี้ก็ยังเห็นท่านไปที่ฮับบาบไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือเอ่อท่านก็ยังก็ต้องนำเรียนว่าท่านยังทำงานจนถึงวินาทีสุดท้ายจริงๆเพราะว่าเพราะว่าก็ถ้าเกิดว่าสังเกตเห็น
อืม
Facebook ของท่านเนี่ยความจริงแล้วก็ยังลงสตอรี่ไปช่วงประมาณสิบโมงกว่าๆอยู่เลยค่ะอันนั้นก็คือก็คือของจริงเลยค่ะว่าท่านทำงานอยู่
ใช่ เออ อืมครับมีโรคประจำตัวอะไรไหมครับแต่เราอยู่ใกล้ชิดกับท่านเนี่ย
ความจริงท่านไม่ได้มีโรคประจำตัวที่ขนาด concern ว่าเป็นโรคหัวใจนะคะท่านก็มีโรคแบบเหมือนปกติอะค่ะว่าแบบ
อ๋อ ครับ
ความความดันสูงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมครับ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นอันตรายว่าหมอกังวลว่าเป็นโรคหัวใจเลยค่ะ
อืม ท่านเดินทางบ่อยมากบินไปมาตลอดผมเจอท่านครั้งหลังสุดท่านก็บอกก็ท่านก็อยู่บนเครื่องบินมากกว่าอยู่บนเอ่อพื้นดินนี่นะครับ
อยู่บน on ground ใช่ค่ะ
on ground ใช่ไหมแล้วท่านเคยบ่นไหมว่าโอ้เหนื่อยโอ้ยต้องเดินทางบ่อยต้องบินไปโน่นบินไปนี่
ใช่ค่ะ ท่านยินดีที่จะทำงานมากกว่าค่ะก็คือว่าคือการบ่นเหนื่อยการบ่นเจ็ตแลกนี่คือ
อืม
เราคิดว่ามนุษย์ปุถุชนปกติก็คงเป็นอยู่แล้วนะคะว่าแบบ
ใช่
บางทีบินเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าท่านไม่เคยเหนื่อยกับการทำงานเลยค่ะท่าน
อืม
ยินดีอยากจะทำงานเพื่อเพื่อช่วยเหลืออะไรก็ได้แล้วแต่ที่ท่านจะทำได้ตลอดเวลาค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็แน่นอนถึงวันนี้ก็ยังทำงานจนนาทีสุดท้ายก่อนที่ท่านจะ
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะก็คือ
อืม อืม
ก็คือพลอยก็ต้องเรียนว่าก่อนที่จะแยกออกมาจากท่านเนี่ยก็คือยังบรีฟงานกันอยู่เลยว่าท่านจะต้องทำอะไรบ้างในช่วงไหนมีการให้ท่านตัดสินใจว่าท่านจะไปงานนี้ไม่ไปงานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ยังตัดสินใจกันอยู่เลยค่ะ
อืมเห็นว่าวางงานถึงปีหน้าด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ
อืมครับส่วนใหญ่งานที่ท่านวางแผนวันวันนี้เนี่ยคือการเดินทางไปต่างประเทศคือการไปเลคเชอร์ไปสอนหรือว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องในประเทศครับ
มีทั้งมีทั้งสองอย่างเลยค่ะเพราะว่ามีกำหนดการนัดหมายเชิญท่านมาเนี่ยเอ่อล่วงหน้าจนไปถึงกลางปีหน้าเลยด้วยซ้ำค่ะ
อืมครับก็คือการไปพูดปราศัยต่างที่ต่างๆ
ใช่ค่ะก็คือเราก็ท่านก็เป็นที่ปรึกษาให้กับหลายองค์กรใช่ไหมคะในระดับนานาชาติก็คือเอ่อตกลงกันว่าท่านจะไปอันนี้ได้ไหมหรือว่าท่านจะขอชิปอันนี้หน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คือทางทางพลอยกับทางเลขาก็คือจะเป็นคนดูตารางเวลาให้ท่านแล้วก็ดูความเหมาะสมในในงานแต่ละอย่างนะคะแล้วก็ช่วยเหลือท่านในการหาข้อมูลประกอบที่ว่า
อืม ใช่ครับ ครับ อืม อืม
ท่านจะไปพูดงานนี้ท่านต้องใช้ข้อมูลอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม และท่านก็มีแผนเคยพูดกันไหมว่าเตรียมที่จะอาจจะสมัครเป็นผู้ว่ากทมเพราะมีข่าวช่วงหลัง
ก็ ท่านก็มีความสนใจเป็นอย่างมากในในในการพัฒนากรุงเทพมหานครนะคะก็
ครับ
ก็ถือว่าก็ต้อง ก็ถึงเวลานี้ก็ต้องนำเรียนว่ามันก็เป็นงานงานส่วนหนึ่งที่ที่ที่กำลังเตรียมว่ามันจะลงดีไหมไม่ลงดีหรือว่าท่านมีวิสัยทัศน์ยังไงในการที่จะพัฒนากรุงเทพมหานครด้วยกันนะคะ
อืม ใช่ใช่แล้วผมก็ได้คุยกับท่านบ้างเพราะว่าก็ได้นัดหมายกันความจริงว่าท่านจะมาคุยในนี่แหละใน Facebook Live
ค่ะใช่ค่ะก็ยังก็ยังว่าอยู่เลยว่าเดี๋ยวจะต้องขอนัดพบกับคุณสุทธิชัยนิดนึงเพื่อที่แบบท่านจะได้ได้คุยเรื่องรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าวิสัยทัศน์ของท่าน
ใช่ไหม ครับ ใช่ นะนี่ก็นี่แหละเสียดาย
ค่ะ ก็ ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกระทันหันค่ะแล้วก็ช็อกกันไปทั้งหมดเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง
ค่ะ
ท่านเป็นประธานกรรมการอยู่หลายแห่งด้วยกรรมการหลายแห่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมซึ่งก็แปลว่าท่านต้องแบ่งหน้าที่แต่ทั้งทางด้านธุรกิจทั้งทางด้านวิชาการ ทั้งทางด้านบริหารนี่เก่งมากเลยนะครับสามารถบริหารชีวิตได้ยังไงนี่อยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยบริหารยังไงครับท่านบริหารเวลาท่านยังไงครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ท่านท่านไม่เคยเหนื่อยกับการรับงานต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะคะว่าท่านไม่เคยเหนื่อยเลยแล้วก็ท่านรู้สึกว่า
อืม
เอ่อที่ท่านไปเป็นบอร์ดในภาคเอกชนหลายๆที่เนี่ยเพราะว่าองค์กรนั้นท่านคิดว่าสามารถที่จะช่วยพัฒนาประเทศได้
อืม อืม
ก็อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายของท่านมากกว่าค่ะว่าแบบทำไมท่านถึงได้รับงานค่อนข้างเยอะ
ใช่
ก็ความจริงทีมเลขาก็ก็มีอยากให้ท่านรับงานน้อยลงอะค่ะแต่ว่าแต่ว่าความต้องการในตัวท่านยังมีค่อนข้างสูงอยู่อะค่ะ
<laughs> ใช่ อืม มีสูงมากฉะนั้นท่านก็เตรียมที่จะกลับมาสู่เวทีการเมืองเหมือนกันใช่ไหมครับในช่วงหลัง
ค่ะก็ท่านก็เคยพูดเสมอว่าท่านเป็นนักการเมืองอะนะคะท่านท่านเกิดมาจากตรงนี้อะค่ะ
ๆอืม ใช่ ใช่แล้วผมก็เห็นท่านเขียนหนังเขียนบทความภาษาอังกฤษลงในหนังสือพิมพ์ช่วงหลังนี่ก็บ่อยขึ้นใช่ไหมครับซึ่งน่าสนใจมากเพราะว่าท่านก็พูดถึงเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
การสร้างประเทศเรื่องต่อต้านคอร์รัปชันเรื่องของธรรมาภิบาลต่างๆนานาซึ่ง
ใช่ค่ะ ท่านให้ความสำคัญมากในเรื่องของ good governance อะค่ะ
ใช่
ก็ก็ในในในทุกอย่างแล้วก็โอกาสทางการศึกษาและความเท่าเทียมเพราะว่าท่านท่านก็ยังมองว่าถ้าท่านมีโอกาสทำได้ในขณะที่เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งก็คือท่านคิดว่าทุกคนท่านอยากจะเป็นความหวังแล้วก็เออเป็นเหมือนแรงบันดาลใจอะค่ะให้กับคนรุ่นใหม่ว่า
อืม อืม
พวกเราทุกคนสามารถทำได้แล้วก็เก่งแบบท่านได้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ท่านก็ยังผูกพันกับบ้านเกิดเมืองนอนคือที่นครอยู่เป็นประจำใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ซึ่งความจริงแล้วท่านเพิ่งลงเครื่องมาจากเมื่อนครเมื่อคืนนี้ค่ะ
เออใช่เพิ่งกลับไปเห็นว่าไปเยี่ยมคุณแม่ใช่ไหมครับ
ใช่
เห็นว่าไปเยี่ยม
ค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นเฉียบพลันมากจริงๆค่ะ
อืมครับท่านมีกิจกรรมอยู่ที่นครอีกหลายอย่างใช่ไหมครับโรงเรียนเรื่องทุนการศึกษาใช่ไหมครับ
ค่ะ โรงเรียนเป็นของครอบครัวของท่านค่ะแล้วท่านก็เป็น
อืม
ประธาน มูลนิธิอยู่ค่ะ
อืมอืมครับแสดงว่าท่านก็ไม่ได้เฉลียวใจอะไรไม่ได้สั่งอะไรไม่ได้มีท่าทีว่าเออเนี่ยงะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
ต้องเรียนว่าไม่มีเลยค่ะทุกคนคือตกใจกันมากเพราะว่า
อืม อืม
ทราบคือทางพลอยออกมาทานข้าวแล้วก็ทราบกันแค่ว่าอ้าวท่านยังไปไม่ถึงงานก็เลย
อื
ก็เลย
ม
ลองโทรกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้ว่าท่านอาการไม่ค่อยดีก็รีบรีบรีบตรงกันไปเลยค่ะใช่ค่ะ
ใช่ท่านที่ทราบจากน้องสาวของท่านเมื่อสักครู่ก็คือว่าหมอก็พยายามปั๊มหัวใจ เป็นเป็นชั่วโมงเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นชั่วโมงค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมอืม
มีความพยายามในการปั๊มหัวใจตั้งแต่อยู่ที่บ้านค่ะ
อืมใช่ปกติท่านออกกำลังกายบ้างไหม
ท่านออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะไม่ได้หักโหมค่ะ
อืมออกกำลังกายแบบไหนครับเดินวิ่งหรือว่าย
เดินวิ่งปั่นจักรยานค่ะท่านความจริงท่านเป็นคนชอบปั่นจักรยานเพราะท่านบอกว่าท่านปั่นมาตั้งแต่เด็กในการไปเรียนหนังสือค่ะท่านท่านท่านชอบปั่นจักรยานใช่ค่ะ
อืมอืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่อืมแต่ว่าพอเดินทางมากอย่างนี้อยู่บนเครื่องบินมากอย่างนี้โอกาสที่จะออกกำลังกายก็คงน้อยลงคงคงต้องบริหาร
ค่ะก็คือท่านทำได้ตามโอกาสอะค่ะ
อืมท่านเป็นนักบริหารเวลาที่เก่งมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเก่งมากๆค่ะ
อืมเพราะว่าเจอท่านทุกครั้งเนี่ยท่านก็จะบอกเพิ่งลงมาจากนี่เพิ่งบินไปโน่นเพิ่งไปพูดที่นี่แล้วพรุ่งนี้จะต้องไปนิวยอร์กเดี๋ยวจะต้องไปพูดที่นั่นที่นี่ตลอดเวลาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่คิดว่าคงคงไม่ค่อยมีใครสามารถเป็นเหมือนท่านได้ที่สามารถบินไปนิวยอร์กแล้วไปเช้าเย็นกลับได้อะค่ะก็
การเป็น อ่าใช่ใช่เป็นไปได้ยังไงบินไปเช้าเย็นกลับนี่นิวยอร์กนี่สุดยอดผมเจอท่านท่านเล่าให้ฟังผมก็บอกโอ้ทำได้ยังไงอ่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่าท่านทำได้ท่านบอกว่าเนี่ยมันต้องไปพูดที่นั่นเสร็จแล้วก็ไปรับปากอีกที่หนึ่งก็ต้องมาให้ทันด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
อืม อืมสุดยอดฉะนั้นความที่เราเป็นคนช่วยใกล้ชิด ตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องรู้สึกว่า
ค่ะ
ชีวิตมันไม่แน่นอนจริงๆนะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าชีวิตไม่แน่นอนแล้วก็อย่างพลอยแน่นอนรู้สึกว่าขาดทั้งขาดไอดอลไปหนึ่งคนเลยเพราะว่าต้องเรียนตามตรงว่าความจริงดรสุรินทร์ไม่ใช่แค่เจ้านายพลอยแต่ว่าคือ
อืม ครับ ครับ <coughs> ก็ อินเทอร์เน็ตคงจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่ว่านี่คือคุณพลอยทิพย์ครับเป็น เลขาหนึ่งในเลขาผู้ช่วยดรสุรินทร์พิศสุวรรณอยู่กับดรสุรินทร์จน ก่อนที่จะล้มลงเนี่ย แป๊บเดียวคือเลิกจากการประชุมงานเสร็จคุณสุรินทร์ก็ไปทานข้าวกับภรรยาและระหว่างที่ทานข้าวนี่แหละก็รู้สึก เจ็บหน้าอกและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการจากไปอย่างน่าเสียดายน่าเศร้าโศกเป็นอย่างยิ่งครับขอบคุณคุณพลอย และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทุกท่านที่แสดงความเสียใจร่วมกับผมและคนไทยทั่วประเทศ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ